เฮ้ยอาจารย์
ครับ
ต้นยางกิ่งแห้งใบเล็กใบเหลือง น้ำยางน้อยแปลว่ามันเป็นอีหยัง
ง่าแห้งใบน้อยใบเหลือง
ครับ
ต้นซีด
แม่น
น้ำยางออกน้อย
น้ำยางออกน้อย
มันเป็นหยังวะติ
เป็นเพราะ
คำตอบนะครับ มันกำลังร้องขอความช่วยเหลือ หมายความว่าต้นยางกำลังให้คุณช่วยเหลือ 3 สิ่งต่อไปนี้ครับ 1ครับ มันต้องการธาตุอาหารครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม อาการแบบนี้คือ NPK ไม่เพียงพอธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมบกพร่องครับ รีบจัดปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่มีความสมดุลให้ทันทีเลยครับ ไม่งั้นใบจะเล็กลงเรื่อยๆและกิ่งก็จะตายไปเป็นแถบครับ2ครับ ต้นยางกำลังต้องการน้ำที่พอดีพอเหมาะไม่แฉะเกินไป ไม่แห้งเกินไปน้ำไม่พอก็เท่ากับว่า ใบจะร่วงใบเหลืองน้ำยางลด ถ้าน้ำมาก ก็เท่ากับว่ารากจะเน่า ต้นจะซีด ใบจะเหลืองครับจัดระบบน้ำให้เสถียรตรวจความชื้นหน้ารากสัปดาห์ละครั้ง ต้นยาง ต้องการความสม่ำเสมอครับไม่ใช่ต้องการมากทีเดียวแล้วหายไปเลยนะครับอย่างที่3ครับต้องการระบบรากที่หายใจได้ หมายความว่าถ้าดินแน่นดินแข็งดินอัด เท่ากับว่ารากเดินไม่ได้อาหารไม่เข้าน้ำยางก็จะ ไม่มีฉะนั้นนะครับดินนะครับจะต้องโปร่งรากถึงจะฟื้นและน้ำยางถึงจะกลับมาสรุปครับถ้าคุณให้อาหาร ให้น้ำและดินโปร่งต้นยางพาราจะกลับมาสดชื่น ใบใหญ่ใบหนาใบมันใบเงาต้นสมบูรณ์น้ำยางดีน้ำยางเยอะ
ขอบคุณครับ
FC ท่านใดมีคำถามพิมพ์เข้ามาใครอยากศึกษาหาความรู้ไปต่อเรื่องยางพารากดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ
DJ Torrance on the mix.